ผมไม่ได้เห็นว่าเราทำเกี่ยวกับสตาร์ทอัพนวัตกรรมเป็น incremental นะครับ
ครับ
แต่สำหรับเรานะครับพูดถึงผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
เราต้องคิดอะไรที่มันมี impact เยอะ ผมคิดว่าคนอื่นที่ยังไม่มีประสบการณ์ อาจจะยังไม่ยังไม่ได้มั่นใจ
ครับ
ว่าทำเป็นไปได้ไหม
ครับ
เราช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพเยอะ
ครับ
แต่ไม่ได้เห็นว่าเป็นเป้าหมาย
สวัสดีอาจารย์เอ็ดนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยวันนี้นะครับ
ได้จะพยายามครับ
ได้ครับอาจารย์ คือที่ผมอยากคุยกับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ผมนะฮะคือเพราะว่าผมเรียนรู้จากอาจารย์ผมเลยมีไอเดียอะไรที่มากขึ้น
ครับ
คืออาจารย์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมโต
ครับ
ขึ้น อาจารย์จริงๆ อาจารย์เป็นคนที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้วในวงการสตาร์ทอัพกับ business
ครับ
ก็คือผมก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์เรื่องแนวคิดวันนี้ครับอาจารย์
ครับได้ครับ
ก็
ได้ครับ
เชิญ
ครับ จริงๆ ในในไทยนะครับ ในในในช่วงนี้นะครับ
ครับครับ ครับ
มีมีรัฐบาล เราก็มีหลายๆคนพูดถึงสตาร์ทอัพตลอด
ครับอาจารย์
ใช่ไหมครับ เพราะว่าน่าจะเป็น dream
ครับ
dream ถึง Silicon Valley นะครับ
ครับอาจารย์
แต่จริง ๆ นะครับ ผมไม่ได้เห็นว่าเราทำเกี่ยวกับสตาร์ทอัพ
อืม
หมายถึงว่าจริงนะครับ เรามีสตาร์ทอัพเยอะ
ครับอาจารย์
เราช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพเยอะ
ครับ
แต่ไม่ได้เห็นว่าเป็นเป้าหมาย
อืม
สำหรับเรานะครับสตาร์ทอัพเป็น outcome
อืม
หมายถึงว่าผมเห็นว่านะครับ ถ้า step หนึ่งครับ เราต้องแก้ปัญหาสำหรับคนอื่น หรือทำ value สำหรับคนอื่น
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น innovation แบบนี้นะครับ
ครับ
ต้องเริ่มจากคนแรกคนเดียวนะครับ
เริ่มเล็กก่อนอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ไม่ไม่ใช่มันมันไม่ได้ dream big นะครับ เราชอบพูดถึงตลอด think big act small ใช่ไหมครับ
อ่ะโอเคครับ agree
ครับ แต่ innovation แบบนี้นะครับ innovation แบบนี้ โอเค dream big นะครับ แต่ต้องเริ่มจากคนแรกคนเดียว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากอยู่ช่วยอยู่แก้ไขปัญหาของของคนแรก
ครับอาจารย์
ต่อไปนะครับ แก้ปัญหาสำหรับคนที่สอง
ครับ
แค่นั้น
แค่นั้น
เราก็คนที่สามเราก็สี่ห้าหกโอเค ถึงสิบอาจจะกระโดดเป็นยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบหนึ่งร้อยโอเคครับ อันนี้ execute ไปแล้วนะครับเรียกว่าเป็น
อืม
startup แต่ที่สำคัญมากนะครับ
อ่า ครับ
ถ้าเราอยากมี impact
อืม
ผลกระทบใช่ไหมครับ
นะฮะ
มากนะครับ
ครับ
ถ้าอยากมี impact มากนะครับ ต้องเริ่มจากคนแรก
อืม
อันนี้เป็นเราเรียกว่าเป็น innovation นวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการ เราก็เห็นว่าไม่เหมือนนวัตกรรมสำหรับบริษัทใหญ่
ครับ อืม
น่าจะอาจารย์แซกเคยฟังนะครับ เราพูดถึง
ใช่ใช่ใช่ครับ
พูดถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ตลอดนะครับเราชอบตัวอย่างนะครับ
ครับ
จริงๆ
ครับ
เอ็ดเวิร์ดเห็นว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นบริษัทที่ very innovative ในไทยนะครับ
ครับ
ผมคิดคิดว่าเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ ครับ
มี innovation เยอะ
ครับอาจารย์
แต่เป็น innovation สำหรับบริษัทใหญ่ หรือเราเรียกว่าเป็น innovation สำหรับผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่สำหรับผู้ประกอบการ
อืม
ทำไมครับ สมมุติว่าอยู่เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
ครับ
คุณมีกี่สาขาไม่รู้มันห้าพัน
ครับ
สองหมื่นไม่รู้นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณจะทำอะไรใหม่ๆ
อืม
คุณจะ launch สิ่งที่ใหม่
อ่า
ๆสำหรับ
ต้องผ่าน
สองหมื่นสาขานะครับ
ครับ
ถ้าเป็นว้าวมากต่างกันมากกับสินค้าอื่นๆ ไม่ได้
อืม
เพราะว่าลูกค้าไม่รู้
อืม
ไม่เข้าใจ
อืม
ระบบไม่มอบ
อืมครับอาจารย์
ใช่ไหมครับ
ครับ
so อย่างนั้นเมื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น คิดนวัตกรรมใหม่ๆ challenge ของเขา คือเขาต้องคิดถึงนวัตกรรมที่มอบกับ สองหมื่น หรือ หมื่นห้า
คือคนหมู่มากมหาศาล
พัน สาขาใช่ครับ so อย่างนั้นถ้าเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นซาลาเปารสชาติใหม่
อืม <chuckles>
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
หรือเป็น grilled cheese เพิ่มแฮม ถ้ามีแฮมแล้วเปลี่ยนเป็นไส้กรอก
ครับ
มีไส้กรอกแล้วเป็นหมูแดง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมก็เป็นลูกค้าเขาเยอะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> นั้นจะรู้จักเมนูนะ ไม่แต่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องมอบกับระบบ
ครับ
ระบบคืออะไร ระบบคือทุกสาขามีไมโครเวฟ ทุกสาขามีตู้เย็น มีระบบโลจิสติกส์มีโกดัง
ครับ ครับ
มีพนักงาน
ครับ
พนักงานไม่มีเวลา มีเวลาแค่
อืม
พับ แซนด์วิช
ครับ
สามสิบ วินาทีแล้วก็ขาย
ครับ
ไม่มีโอกาส ไม่มีเวลาทำอาหาร ใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่เข้าใจครับ
so อย่างนั้น challenge ของ เซเว่น อีเลฟเว่น คือ ต้องคิดนวัตกรรมที่มอบกับ ระบบใหญ่ หลายๆหนึ่งล้านคน
มหาศาลใช่ใช่ใช่ ครับ
โอเคครับ so ถ้าอย่างนั้น นวัตกรรมเป็น incremental นะครับ
ครับ
แต่สำหรับเรานะครับ พูดถึงผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
เราต้องคิดอะไรที่มันมี impact เยอะ เพราะว่าเราจะเริ่มกับคนหนึ่ง
อืม
คนแรก
ครับ ครับอาจารย์
so อย่างนั้นต้องเป็นเป็น fix a big problem
อืม
แล้วก็เราโชคดีนะครับ เมืองไทยมีมีปัญหาใหญ่เยอะ
<chuckles> คือ
ที่ที่อื่นมีด้วยนะครับ
ครับครับ
แต่ในเมืองไทยนะครับ เรามี challenge เยอะนะครับ เป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการแน่นอน
คือจริงๆก็คือเป็นผู้ที่แก้ปัญหาที่เก่ง
ครับ
จะทำให้เราอยู่รอดในการทำ business ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่แต่จริง ๆ ปัญหาคือ อันนี้อันนี้ที่ผมพยายามอธิบายเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป้าหมายของเราคือจะทำ business
อืม
ผมผมไม่ได้ว่านะครับทำธุรกิจดีนะครับผมเคยเปิด
ครับ ครับ
ห้า บริษัทในไทยนะครับผมทำธุรกิจแล้วโอเค
<chuckles> ครับ ครับอาจารย์
so ผมไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือ ทำธุรกิจทำ business ทำ
ครับ
startup นะครับ
ครับ
อาจจะเรา เราเริ่มอาจจะเราลืมคิดถึง ปัญหา เพราะว่าเราคิดว่าคนเดียวไม่พอ
อืม
คนเดียวได้กำไรน้อย คนเดียวลืมเราไม่รู้ว่าแก้แก้ไขปัญหาของคนนี้ อาจจะไม่มีคนอื่นที่มีปัญหาแบบนั้นใช่ไหมครับ
เข้าใจใช่ใช่
so อย่างนั้น ถ้าเป้าหมายของเราเป็นเป็นเป็นแค่ทำ
เออ
business นะครับ
ครับ
เราคิดไอเดียใหม่ๆไม่ได้
อืม
ถ้าเราพูดถึงคนโอเคเหมือนสตีฟ จ็อบส์ทุกทุกคนชอบพูดถึงสตีฟ
ครับ
จ็อบส์นะครับ
ครับ
เขาอยากพยายามทำอะไรที่ ต่างๆ เขาไม่สนใจ
อืม
โอเค ไม่รู้นะครับ ไม่เคยไม่เคยรู้จักเขา
<laughs> ครับ
เขาไม่เคยคุยกับเอ็ดเวิร์ดนะ
ครับ
แต่ผมเห็นว่านะครับ เขาอยากทำอะไรที่ใหม่ๆเกี่ยวกับ personal computer
อืม
ในใน
ครับ
สมัยนั้น
ครับ
ในอดีตนะครับ
ครับอาจารย์
เขาไม่ได้คิดว่าอ๋ออยากสร้างบริษัท อยากทำ business plan อยากทำนี่ทำนู่นเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาเห็นว่าอ่ามีคอมพิวเตอร์ที่ทุกคนใช้ได้
อ่า
สนใจทำเกี่ยวกับนั้น
อืม
เหมือนอาจารย์แซกนะครับ
ครับ
คุณอยากให้ทุกคน
ครับ
เล่น music เก่ง
ครับ
ตั้งแต่อายุศูนย์
ศูนย์
คุณพ่อบอกว่าอายุสูง
ครับครับ
เริ่มเร็วนะครับ
ครับ เร็วกว่านั้นไม่ได้แล้วครับ
ไม่ไม่ได้ได้ฟังโมซาร์ทนะครับในใน
ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ so อย่างนั้นผมไม่ได้เห็นว่าทำ business ไม่ดีนะครับ
ครับ
แต่ผมเห็นว่า business เป็น outcome
เออ
จาก value อย่างนี้นะครับ so อย่างนั้นเป้าหมายของอาจารย์แซกคืออ่าเราอยากให้เด็ก
ครับ อืม อืม
ตั้งแต่อายุสูงถึงเท่าไหร่ สิบห้าปี
สิบห้าปีครับ
จะเรียนดนตรีเก่งมากที่จะถึงระดับออกไป
ครับ ต่างชาติได้
ต่างชาติเยอรมัน
ครับ
อเมริกา ญี่ปุ่น ไม่รู้นะฮะ
ครับครับ
อ่าอันนี้เป็นเป้าหมาย
ครับ
โอเคครับ นอกจากนั้นถูกต้อง ต้องมีระบบ
ครับ
ต้องมีนี้ ต้องมีนั้น ต้องมีนี้ ใช่
ครับ
เป็นธุรกิจ
อ่า
แต่เป้าหมายคือจะช่วยเด็กเรียน music
อืม เข้าใจ
ไม่ใช่เป้าหมายคือทำธุรกิจ
เข้าใจครับ
สำหรับเอ็ดเวิร์ดไม่รู้คนอื่นเห็นด้วยสำหรับเอ็ดเวิร์ดไม่เหมือนกัน
แต่แต่แต่ แต่ผมเห็นด้วยครับ <laughs> ผมอาจารย์ผมเชื่ออาจารย์หลาย ๆ เรื่องอยู่แล้วครับ
ครับ
มีคำคำหนึ่งครับอาจารย์ที่ที่อยู่ในใจผมหลายครั้งแล้วพอเวลาผมคุยกับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ชอบพูดว่า ขอโทษง่ายกว่าขอร้อง คือในลักษณะการสร้างงาน
ไม่ผมพูดขอโทษง่ายกว่าขออนุญาต
ขออนุญาต <laughs> ซึ่งอันเนี้ยครับอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมเลยครับจริงๆจริงๆผมผมชอบคำนี้โดยส่วนตัวเพราะว่าเวลาเราสร้างงานเนี่ย
อืม
ถ้าเราคิดดีทำดีเราอยากจะสร้างงานอยู่แล้ว
เราเราเราพูดถึงทำงานหรือพูดถึงแต่งงาน แต่งงาน
แต่ทำทำทำงานทำงาน แต่งแต่งงานละไว้ครับ รักภรรยาเสมอ
ครับ ครับเหมือนกันครับ
ครับอาจารย์
ครับผมสิ่งงั้นอ่าถ้าเรารู้สึกว่าต้องขออนุญาตตลอด
ครับ
อ่าหมายถึงว่าต้องรอคนอื่น
approve
approve
ครับ
ปัญหาคือหนึ่งเราใช้เวลา
ครับ
เราผมอธิบายอีกนะครับ
ครับ
บอกบอกข้อที่สองก่อน ข้อที่สองคืออาจจะคนที่อนุญาตไม่เข้าใจ
อ่า
หรือไม่เห็น
ไม่เห็น
เป้าหมายหรือหรือไม่เห็นโอกาส
ครับ
โอเคครับ พูดถึงข้อหนึ่งอีกนะครับ เมื่อเอ็ดเวิร์ดคิดไอเดียใหม่ๆ ภายในหนึ่งนาทีแรกห้านาทีแรกสิบนาทีแรก
ครับ
ผมตื่นเต้นมาก
อืม
ผมรู้สึกว่า this is the best idea in the world
ครับ
ทุกไอเดียเป็นแบบนี้สำหรับเอ็ดเวิร์ดนะครับทุกไอเดียเป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่าครับครับอาจารย์ ครับ
โอเคครับ อาจจะถึงหนึ่งชั่วโมง บางไอเดียยังคิดอยู่นะอ๋อเป็น
เออ
great idea
ครับ
แต่ทำไม่ทำอะไรเลย ผมพูดถึงตัวเอง
ครับ
ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับ
ครับ
ผมจะรู้สึกว่า จริง ๆ ไม่เคยดีนะครับ
มันเฉา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นไอเดียดี คนอื่นน่าจะทำแล้ว
อืม
ผมคิดอย่างนั้น
ครับ
สุดถ้าเราคิดอย่างนี้ตลอดนะครับ เราคิดอะไรใหม่ๆไม่ได้ หรือถ้าเราคิดไอเดียใหม่ๆ
อืม
แล้วก็เราตื่นเต้น แล้วก็เราต้องรอไปทำงานวันจันทร์ เขียน proposal แล้วก็ผ่านกรรมการแล้วก็
ครับ
pitch แล้วก็
ครับ
จริง ๆ นะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นไอเดียดีหรือเปล่า ผมไม่ไม่
อ่า
prepared
ครับ
ที่จะ defend ไอเดียใหม่ๆ
อืม
ผมแค่รู้สึกเป็นเป็นความรู้สึก
ครับ
ว่าอาจจะเป็น
ดี
อาจจะดีแต่ไม่รู้นะครับ
อาจจะดี ครับ
so อย่างนั้น mindset ของผู้ประกอบการคือต้องเริ่มทำอะไร ต้องเริ่มทดลองเร็วๆ
อืม
ทดลองอย่างไรก็ได้
ครับ
วิ่งไปคุยกับคน
ครับ
ก่อน
ครับ
เราฟังไอเดียของเขาไม่รู้ว่าเขาพูดไอเดียดีหรือไม่ดีแต่
ครับ
ฟัง feedback หรือพยายามทำ
ครับ
mock up นิดหน่อย
ครับอาจารย์
หรือรีบทำเว็บไซต์แล้วก็ส่งไปแล้วก็เห็นว่ามีมีใคร
อืม
ติดต่อไหม
ครับ
เอ็ดเวิร์ดแบบแบบนี้ หมายถึงว่าภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ผมต้องถามอะไร ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ไม่ได้ทำสำหรับทุกไอเดีย
อืม
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
แล้วก็โอเคเอ็ดเวิร์ดเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็ผมมีประสบการณ์เยอะ
ครับ
เคยเป็น product engineer เคยทำ
ครับ
new product เคยสร้างบริษัทห้าเจ้านะครับ
ครับ
ผมมีประสบการณ์เยอะ
ครับ
แต่เอ็ดเวิร์ดยังเป็นแบบนี้ จริง
ครับ
so ผมคิดว่าคนอื่นที่ยังไม่มีประสบการณ์ อาจจะยังไม่ยังไม่ได้มั่นใจ
ครับ
ว่าทำเป็นไปได้ไหม
ครับ
ถ้าคนอื่นถ้าเอ็ดเวิร์ดเป็นแบบนี้หมายถึงว่าต้องทดลอง
ครับ
ภายในกี่ชั่วโมงหรือจะหาย
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าคนอื่น อย่างน้อยเหมือนกัน
ต้องรีบ
อย่างน้อยมัน
อ่า ครับ
so อย่างนั้น message ของ Edward คือ mindset ของ entrepreneur ที่สำคัญมากคือต้อง experiment fast
อืม
experiment fast so อย่างนั้นเราพูดถึง explore forever โอเคสำรวจตลอดนะครับ
ครับเออ
ผมเข้าซอยนี้ วันนี้เป็นวันแรก
ครับ
ผมมองหลายๆอย่าง
ครับ
อ่าน่าสนใจไม่เคยมาเด้อๆสำรวจตลอด
อืม ครับอาจารย์
แล้วก็หลังจากนั้นถ้ามีไอเดียเกิดขึ้น
ครับ
สมมุติว่า what if
ครับ
ต้อง push ตัวเองว่าจะพยายามทดลองเร็วๆ
อืม
เป็นชั่วโมง ไม่ใช่เป็นวัน เป็นสัปดาห์
ครับ
เป็นเดือน ถ้าเป็นแบบนั้น
ครับ
ไอเดียหายไปแล้ว ต้องรีบทำ
ถูก ครับ
อย่างน้อยก็ได้ ไม่ไม่ใช่ launch new product launch start ไม่ใช่แต่อย่างน้อยนะครับ
ครับ
ต้องรีบคุยกับคนอื่น
อืม
ไม่รู้เป็นในกลุ่มนะครับ แต่ต้องรีบคุยกับ
ครับ
หรือต้องรีบคุยกับเพื่อน
ครับอาจารย์
ผมมีเพื่อนที่ผมรู้จักหลายๆคนนะครับ ที่ผมรู้เขาเป็นคนที่อยากฟังไอเดียใหม่ ๆ
อืม
เป็นเป็นกลุ่มที่ที่สั่งนะครับ เป็นเป็นเพื่อนที่เราเรียนด้วยกัน
อืม ครับ
ที่ เอ็ม ไอ ที หรือเป็นที่เรารู้จักมานานแล้ว
ครับ อืม
เรารู้ว่าเขาจะไม่ได้หัวเราะ ถ้าเราอาจจะเขาหัวเราะแต่เราไม่ไม่ฟังเสียง
<chuckles> ไม่รู้ ครับอาจารย์
<laughs> ใช่ไหมครับ
เออ ครับ
ผมรู้มีมีมีคนแบบนั้น ถ้ามีไอเดียเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ผมส่งไปส่งส่งไป ไลน์ WhatsApp อ่ะ
อืม
สมมุติว่าเดี๋ยวนะแล้วก็เขาจะตอบ
อ่า อืม
อ่ะน่าสนใจลองดู
อ่า
เราก็จะ ให้ผมมั่นใจมากขึ้น so อันนี้เป็น
อืม
ทดลอง ดีกว่าขออนุญาต เพราะว่าถ้าเราต้องรอขออนุญาตไม่ได้เลย
มันก็ไม่ได้เริ่มอะไรสักทีด้วย
ใช่ครับ ไม่ทำเลย ผมพูดถึงเอ็ดเวิร์ดภายในวันนี้
ครับ
มีประสบการณ์ห้าสิบห้าเกือบห้าสิบสี่ ปีแล้ว
ครับอาจารย์ <chuckles>
เคยทำหลายอย่างที่ได้ความสำเร็จแล้วหลายอย่างที่มันไม่ work
ครับ
ผมมี มี experience แล้วก็ผมเป็นคนที่มั่นใจด้วย
ครับ
แต่ผมเป็นคนแบบนี้ ถ้าไม่ได้ พยายามทดลองเร็วๆ ไอเดียจะหาย เรากับผมไม่ทำอะไรเลย
อืม
so อย่างนั้น message คือสำหรับทุกๆคนนะครับถ้าอยู่รู้สึกว่าเป็นไอเดีย
ครับ
รีบทำ
ครับ
ไม่ต้องเยอะ แต่รีบทำอะไร
ครับ
ที่จะพยายามทดลอง because you're on you get started
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมันง่ายกว่า step แรกเป็น step ที่มันลำบากมาก
ใช่ครับจริงๆคำพูดอาจารย์หลายเรื่องที่อาจารย์สอนผมนะครับมันจะ
อืม เหมือนกันนะครับ
อยู่ในหัวผม
ใช่ครับ
ตลอดเลยครับอาจารย์
อ่า
จริงๆผมขอบคุณที่อาจารย์
ครับ
ได้มีโอกาสให้โอกาสผมได้สัมภาษณ์อาจารย์นะครับ
อ่าสนุกมาก
จริงๆครับ
ทำงานกับอาจารย์แซกสนุกสนุก
<chuckles> ขอบคุณครับอาจารย์อาจารย์อยากจะฝากอะไรไหมครับก่อนที่เราจะ ปิดรายการวันนี้
อืม
ว่าคือผมเชื่อว่า ผม ได้โอกาสด้วยในการสร้างงานแล้วผมอยากจะให้ต่อแต่ว่ามีหลายคนในโลกนี้ที่เขาอยากจะสร้างงานแต่ไม่มีโอกาส
อืม ครับ อืม
เขาจะควรหาโอกาสหรือเขาจะเริ่มยังไงครับอาจารย์
อ่า โอโอเค ตอบง่ายๆก่อนนะครับ
ครับ
เริ่มยังไง เริ่มยังไงคือทดลอง
ทดลอง
โอเคทดทดลองหมายถึงว่าอะไร โอเค ในช่วงนี้นะครับ มันมี มีหลายๆคนทำอบรมเกี่ยวกับ design thinking
อืม
แล้วก็
ครับอาจารย์
น่าจะมีหลายคนเคยเห็น business model canvas
ครับ
เคยเรียน design thinking มีเยอะ
ครับอาจารย์
ในไทยนะครับแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ
ครับ
แต่ผมไม่ได้คิดขนาดนั้น
อืม
เมื่อผมพูดถึงทดลอง
ครับอาจารย์
เราเราผมมีสไลด์นะครับ น่าจะอยู่เคยเห็นนะครับ
<chuckles> ครับอาจารย์ <chuckles>
จำไม่ได้นะครับ ต้องดูนะครับ แต่คิดว่าข้อหนึ่งในสไลด์พูดถึงทดลองนะครับ
ครับ
ข้อหนึ่งคือแค่คุยกับคนอื่น
อืม
จริงๆ ผมรู้สึกว่าสำคัญ แค่ผมผมเรียกว่าเป็น rapid prototype
ครับ
ผมรู้คนอื่นรู้สึกว่า rapid prototype คือ
คือเป็นของ
ทำอะไรจริง ๆ
ครับ
แต่สำหรับเอ็ดเวิร์ดนะครับ step แรกคือแค่ข้อหนึ่งคือแค่คุยกับคนอื่น
อืม
โอเคครับ ถ้าเราดื่มเบียร์ด้วยกันนะครับ เราคุยกันก็ได้ เราก็น่าจะเราเห็นด้วยกันเป็นไอเดียดี
<laughs> ครับ
เมื่อผมพูดถึงข้อข้อนี้ข้อข้อแรกคือหนึ่งคุยกับเพื่อนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเป็นเพื่อนที่ชอบฟังไอเดียใหม่
ครับ
ๆ
ครับ
อาจจะเขาไม่รู้จักสถานการณ์
อืม
เขาอยู่ที่ต่างประเทศ
ครับ
เราก็อาจจะผมพูดถึงไทย แต่เขาจะฟัง
ครับ อืม
แล้วก็เขาจะพยายามให้ feedback
อืม
แต่ผมเริ่มแล้ว หมายถึงว่าผมเคยคุยกับคนอื่น
อ่ะ
ไอเดียออกจากสมองแล้ว
ครับ
หรืออันนี้ยังอยู่ข้อหนึ่ง หรือคุยกับคนที่ในกลุ่มที่ผมเห็นว่ามีปัญหานี้
อืม
หมายถึงว่าสมมุติว่าผมอยากโอเคสมมุติว่าผมเป็นอาจารย์แซก
ครับ
เล่นวิโอลาเก่งมาก
<laughs> พัฒนาเรื่อยๆครับ
ครับ เหมือนกันครับผมเห็นว่าอยากอยากช่วยเด็กเรียน music เป็นดนตรีโอเค
ครับ
ไปคุยกับคนนั้น หรือไปคุยกับพ่อแม่
ครับ
จริง ๆ เราทำได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าอยากทำจริง
ครับ
ๆ นะครับ เราไปห้าคนไม่รู้วิ่งไปปิ่นเกล้าใช่ไหม
ครับ
มีโรงเรียนเยอะแล้วก็เห็นคนเข้าไปโรงเรียนดนตรีแล้วออกแล้วก็ขอโทษนะครับ
ครับ
คุยแป๊บหนึ่งได้ไหม
อ่า
เรียนที่นี่เป็นยังไง สมมุติว่าเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
หมายถึงว่าภายในหนึ่งชั่วโมง
เราสามารถหาข้อมูลได้มหาศาล
ใช่ครับ เราเริ่มคุย แล้วก็เราเริ่ม develop idea นะครับ
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่านะครับ ตั้งแต่ step zero
ครับ
หมายถึงว่ายังไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ถึง step แรกก้าวแรกนะครับ เป็น the most difficult step
เห็นด้วยครับอาจารย์
เป็น the most difficult step so ถ้าผมรู้สึกว่านะครับ ถ้าเราทำอะไรก็ได้ คุยกับเพื่อนแชร์ไอเดีย
ครับ ครับอาจารย์
หรือไปคุยกับเด็กที่เรียนดนตรีที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ครับ
เรา start แล้ว เรากระโดดไป
อืม
step แรกแล้ว
อืม
เราฟัง feedback ไม่ว่าเป็น feedback ดีหรือไม่ดี เรา start แล้ว
อืม
ผมเห็นว่าคนจำนวนใหญ่ครับจำนวนมาก
ครับ ครับ
ไม่ทำแบบนั้น เขาแค่พูด
อืม
มีไอเดีย เราไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ผมรู้สึกว่า step นี้จากศูนย์ไปหนึ่งเป็น step สำคัญมาก ผมไม่ใช่เป็นคนเดียวคิดอย่างนี้นะเพื่อนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ เราเรียนที่ เอ็ม ไอ ที ด้วยกันนะครับ
ครับ
เขาเหมือนกันนะครับเขาส่ง
ครับ
message มา
ครับ
เขาบอกว่าอ่ะผมรู้อยู่ไม่เข้าใจนะครับ แต่อยากให้ feedback นะครับประเดี๋ยว
ครับ
เอาผมตอบแบบนี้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 ผมไม่รู้มานี้นี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผมต้องบอก ผมต้อง
อืม
start ต้องต้องบอกคนอื่นที่ที่ผม
เออ
มีไอเดียแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ so ไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดคนเดียวคิดอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่พวกเราที่ชอบ innovation ชอบชอบทำอะไรใหม่ๆ
อืม ครับ
ต้องเริ่มแบบนี้ so โอเค ถึงในนี้คอไม่รู้นะครับ โอเคทำ prototype ทำนี้นี่
ครับ
แต่ข้อหนึ่งข้อแรกสำคัญมาก ต้องเริ่ม
อืม
ต้องเริ่ม จริง ๆ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความรู้ เป็นความรู้สึก หมายหมายถึงว่านะครับ
ครับอาจารย์
อันนี้เป็นที่ผมทำ
ครับ ครับ
ในในในชีวิต
ครับ แต่สำหรับผมคือความรู้ที่ผมได้จากอาจารย์
เป็น <laughs> ครับผม
คือเพราะว่าเพราะผมคิดว่า
อืม
อาจารย์เป็นคนที่ช่วยผมให้ผมมีไอเดีย
ครับ
เหมือนเปิดที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้นหลายเรื่องเรื่องครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากจริงๆครับอาจารย์
ไม่เป็นไรครับ จริง ๆ คิดว่าเกี่ยวกับ
ครับ
อนุญาตเหมือนกัน
ครับ
พูดถึงอนุญาตนะครับ
ครับ
เราต้องให้อนุญาตตัวเอง
ครับอาจารย์
ไม่ต้องขออนุญาตจากคนอื่น เราต้องให้ตัวเอง
อืม
หมายถึงว่า allow ourselves to try แค่นั้น แค่นั้น
ครับ
so อย่างผมรู้สึกว่า โอเค บางคนเรียกว่าผมเป็นอาจารย์ ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับแต่ผมเห็นว่าหน้าที่ของของเอ็ดเวิร์ด
ครับ ครับ
ไม่ใช่สอนไม่ใช่ให้ความรู้ Google เก่งกว่าเอ็ดเวิร์ดแน่นอน
ครับ ครับ
<laughs> เร็วกว่าด้วย
ครับ
ชัดกว่าด้วย
ใช่
แต่ผมเห็นว่าหน้าที่ของเอ็ดเวิร์ดคือจะให้ทุกคนให้ตัวเองมีอนุญาตทำ
อืม
พยายามทำอธิบายถูกต้องไหมเข้าใจไหมครับ
ก็คือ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 อนุญาตตัวเองให้ทำสิ่งใหม่
ใช่ครับใช่ allow yourself to try ประมาณนั้น
ๆอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับอาจารย์
สำคัญมากเลยครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ
โอเค